Good morning student ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับโปรนะ student อี พี ที่ สี่สิบสอง ฮัลโหล Good morning student แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชเฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร
มา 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 มาเร็ว มาเร็วหู อี พี ที่สี่สิบสองแล้วเผลอแป๊บเดียวแหมเว้ย ไอ้ยาร้อยจริงๆร้อยจริงๆ เอาก่อนที่เราจะไปรับชมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ ส่วน student คนไหนนะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ ไปสมัครกันได้ ขอแค่มีอีเมลเท่านั้นแหละ โอเคแม่เออ อายุต้องมากกว่า
Okay.
สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยนะเข้าใจเออ แล้วก็ไปสมัครกันได้ พอสมัครเสร็จปุ๊บเอายังไม่รู้ว่าจะติดตามโปรที่ไหนนอกจากช่อง YouTube แล้วก็ยังจะมีนะแฟนเพจ TikTok นะ หรือ ไลน์นะ ก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิป หรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละแม่พูดไปแล้วลิ้นจะพันกันว่ะนะพอติดตามเสร็จแล้วปุ๊บนี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ อยากจะเรียนเพิ่มเติมให้มันถูกกิจจัดลักษณะวิสัยวินัยอะไรแบบนี้นะเออพูดไปเรื่อยว่ะก็นี่เลยนี่ขอแนะนำขอแนะนำคอร์สเรียนฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ student บอกเลยว่าสมัครครั้งเดียวได้เรียนตลอดชีวิตนะก็ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิป หรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละสแกนมาสแกนมาแล้วมาสอบถามกันได้ว่าเออมีเงื่อนไขกันอะไรบ้างนะโปรนะอะไรแบบเนี้ยอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวมันจะเสียเวลาของ student ไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
เอามาแล้ววันนี้มีทุนอยู่สามสิบเหรียญนะโอ้ยสามสิบเหรียญบอกเลยว่าร้อยแหละวันนี้ดูได้ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะวันนี้ยังเป็น OTC อยู่นะ OTC เอาไม้ละเท่าไหร่เดียวสิบห้าเหรียญละกันอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสไตล์เรา เราก็ยังจะอยู่กับ เอส เอ็ม เอ ห้า สีเขียวเหนียวซับเช่นเคยนะใช่ต้องสีเขียวถ้าไม่สีเขียวแล้วกดไม่ลงว่ะมันไม่มีกำลังใจในการกดนะต้องเป็นสีเขียวเหนียวซับของเราเช่นเคยเอาเอาเปิดกราฟแรก่อนโอ้ อี ยู นี่ก็ตีแนวต้านทิ้งไว้นะ อี ยู ตีแนวต้านทิ้งไว้มันจะทะลุแล้วว่ะแหมทะลุขึ้นไปที่วะแหมไม่น่าจะมีเวลาพอไม่ขึ้นไปอยู่บนแนวเอาไม่เอาไม่เข้ารูปแบบเราก็ไม่เอาไงโอเคโอเค โอเคโอ้ยนี่คู่ ยู ซี นี่แนวโดจินำทางนะโดจินำทางตรงนี้เดี๋ยวตีที่ใช่สีเขียวก่อนใช่สีเขียวป๊อปเอาแท่งเทียนใกล้จะมาอ่อนแรงที่แนวแล้วพันนี้มันก็เข้าคุณลักษณะพิเศษอะไร <laughs> คุณลักษณะพิเศษอืมโอเคนี่แหละอ่อนแรงไปที่บนแนววันนี้เดี๋ยวรอก่อนต้องรออย่างใจเย็นแหมขึ้นไปเสียแล้วโอ้ขึ้นไปเสียแล้ว ลงมาก่อนขอร้องเถอะลงมาก่อนนี่เออเชื่อฟังไม่ไม่เชื่อฟังแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเชื่อฟังแต่ก็ไม่เชื่อฟังอะไรของเองวะเอาลงมาโอ้โหแรงขายตีมันลงมาทีว่าโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลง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 แจ็คเกอร์กูกดแล้ว <laughs> เอ้ยเหยื่ออยู่ตรงหน้าไม่กดได้ยังไงโอ้ยไม่มีแจ็คเกอร์ว่ะเอ้ยมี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 ตอนหลังๆว่ะเออขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเอาละเหยื่อมาอยู่ตรงหน้าไม่คว้าจะได้ยังไงล่ะเนาะแหม เมื่อคว้าเสร็จแล้วก็ต้องลุ้นระทึก เอาแล้วโอ้ยขึ้นไปเลยนั่นแหละ มันต้องขึ้นพันนั้นแนวสวยๆวันนี้ไม่ขึ้น จะเอาอะไรไหวอ่ะขึ้นไปขึ้นไปเออแบบขาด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 ไปเลยขาดไปเลยวันนี้นี่แหละโอ้โหสวยงาม beautiful student student เอาเสียงพร้อมๆกันเลยนะ basic rejection สวนเทรนนี่มันสวยจริงๆเลยว่ะออเดอร์นี้นะแม่โอ้โหชนะกัดขาดเลยกูโม้สักห้าชั่วโมงว่ะ student ไปเอาเสื่อเอาอะไรมากูรอได้เลยเดี๋ยวขอโม้ออเดอร์นี้สักห้าชั่วโมงว่ะมันเข้ารูปแบบมันตรงกับคุณลักษณะสุดยอดเลยนี่ออเดอร์นี้ในคอร์สเรียนมีสอนนะเนี่ย ขายคอร์สก่อนเหลา แม่เว้ยเอามาเลยเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้กันนะว่ามีอะไรบ้างออเดอร์นี้นี่บอกเลยมาถึงปุ๊บนี่ไง doji นำทางตรงนี้นะ doji นำทางตรงนี้ปุ๊บเป็นไงเราก็ตีแนวรับตรงนี้ไว้พอตีแนวรับเสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้เป็น doji นำทางส่งกราฟขึ้นนั่นเองนี่ส่งกราฟขึ้นในจุดนี้ก็แสดงว่าจุดนี้มีอะไรมีแรงขายพอมีแรงขายโอ้โหตบปาก มีแรงซื้อ student มันรีบจะโม้ไงกูพูด ผิดพูดถูกเลยมันรีบจะโม้ไปไหนใจเย็นๆยังมีเวลาให้โม้ได้ไอ้โปรมึงเออโอเคมาเอาใหม่เอาใหม่นี่นะพอมีแรงซื้อผลักกราฟขึ้นไปเสร็จแล้วเราก็รู้แล้วว่าโซนนี้มีอะไรมีแรงซื้อใช่ไหมแล้วต่อมานี่พอกราฟเขาลงมาเพราะว่ามีแรงขายเราก็จะเห็นเลยนะว่าแท่งเทียนนี่อยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า หมดแล้วแล้วก็เป็นแท่งแดงๆเพพันนี้แสดงว่ามีแรงขายเราก็จะแลจากแท่งนี้ได้เลยว่าเป็นไงมีแรงขายที่แข็งแรงมันคือแข็งแรงเลยแล้วมันเป็นไงทะลุแนวรับย่อยตรงนี้มาได้ด้วยเห็นไหมโซนตรงนี้นะแนวรับย่อยนะมันก็ทะลุเป็นการยืนยันว่ามันจะลงอะนะมันมั่นใจว่ามันจะลงมามันก็ไม่สนใจแนวรับตรงนี้แนวรับตรงนี้ก็แพ้ไปนะแรงซื้อก็แพ้แรงขายตรงในจุดนี้ไปพอมันลงมาได้อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นแท่งนี้ของเราใช่ไหมพอลงมาปุ๊บนี่มาเจอไอ้โซนของ doji นำทางตรงนี้ที่เรามั่นใจเลยว่ามีแรงซื้อเนี่ยนะเราก็ต้องดูก่อนไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเราจะกดเราก็ต้องเรก่อนนะเมื่อมันมีแท่งแข็งแรงก่อนหน้ามาเนี่ยถ้าเราจะไปสวนเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเขายังแข็งแรงอยู่การที่ว่าจะล้มคนที่แข็งแรงได้ต้องทำยังไงก่อนทำให้เขาอ่อนแรงก่อนนะดูยังไงอะว่ามันจะอ่อนแรงก็ดูจากแท่งที่มาสัมผัสแนวเนี่ยพอมาสัมผัสแนวเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่าราคานี่ดีขึ้นไปปิดอะไรบนแนวพอราคาขึ้นไปปิดบนแนวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตเลยเนี่ยไอ้แท่งก่อนหน้าเนี่ยนะแท่งยืนยันเนี่ยเป็นไงมีลักษณะที่เล็กลงก็แสดงว่าเฮ้ยเนื้อเทียนเขามีลักษณะที่เล็กลงเมื่อมาสัมผัสแนว doji ตรงนี้นะก็แสดงว่า แรงเขาเริ่มอ่อนลงแล้วจากที่เขาเคยแข็งแรงนะแหมลงมาเยอะแล้วลงมาแรงเกินไงแรงหมดไงพอแรงหมดเสร็จปุ๊บเนื้อเทียนปิดบนแนวเสร็จนะราคานี่กลับลงมานะไม่มี reject ว่ะออเดอร์นี้ <laughs> คุณรีบเข้าก่อนมันจะหมดเวลานะก็พอลงมาที่แนวก็กดไปก่อนเลยแต่ตอนหลังนี่มี reject ตอนหลังเนาะพอหมดเวลาไปแล้วกราฟมันลงมาอีกทีแล้วมี reject ดีดขึ้นไปก็คือมีแรงซื้อที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะก็ตรงตามรูปแบบ basic เลยแหละตรงนี้แค่ขาดแค่ว่าไอ้แท่งที่เราเข้ามันไม่ค่อยมี reject ให้เห็นชัดเจนเท่านั้นแหละแหมสวยงามเลยแล้วมันมีเนื้อที่มันวิ่งได้เยอะเพราะว่าอะไรแนวซ้อนนี่อยู่บนนี้เลยนี่แนวซ้อนนี่นี่อยู่บนเนี้ยเนี่ยมันก็ทำให้มันสามารถขึ้นไปเป็นแท่งสีเขียวๆเนี่ยได้ถึงนี่เลยถึงจะโดนแรงขายตบลงมาได้อะนะก็เป็นที่มาของการเข้าออเดอร์นี้นะ student รูปแบบ basic rejection สวนเทรนนั่นเองแม่ออเดอร์แรกมาแล้วก็บวกไปสิบสองเหรียญจุดเจ็ดสิบห้ามันแน่มาถึงมันเขียวเลยมันก็มีกำลังใจอะนะพอมีกำลังใจเราก็ต้องสู้ในไม้ต่อไปได้อย่างฮึกเหิมเข้าใจไหมแหม มียากกว่านี้ไม่ว่าไอคิวขอร้องเถอะนี่ OTC ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ยเอาอะไรไงชนะไม้เดียวกูโม้ยาวก่อนเลยเป็นไงมันต้องฮึกเหิมก็ไว้จะได้อย่าห่อเหี่ยวเหตุเราอย่าไปใจฟอถ้าใจฟอโดนตลาดเล่นยับแหละเออปับปับปะดูปาฮูวีฮูวีฮับปาดโอ้ย อี ยู นี่ติดแนว doji อี เจ นี่ก็ไหล อี จี ยู นี่ก็ไม่ได้เรื่อง เอ ซี ไว้ไว้ เอ ซี อุ้ยเอาละลงมาลงมาเขียวกืนกินละนี่ลงมาเออใต้แนวใต้แนวลงมาใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้าทีถ้าลงมาใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้าน่าจะกดเลยแต่ทำไมมันนิ่งๆอ้าวไปว่ายเน็ตหลุดเฮ้ยเน็ตหลุดเฮ้ยโอ้ยลืมจ่ายค่าเน็ตปะวะโอ้ยตายเอา เอา เอาเน็ตหลุดตายแล้วอ้าวค้างเลยทีนี้ปาโถตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็น relet เน็ตใหม่โอ้ยยังยังโอ้ยังทันทั้งแท่งนี้ยังทันแท่งนี้โอ้ยลืมจ่ายค่าเน็ตตายแล้ว <laughs> หยอกหยอกมันไม่ใช่เน็ตอยู่ดีมีปัญหามันลงมาตัดแล้วรอแจ็คเกอร์โอเคมีแจ็คเกอร์กดนี่แหละโอเค ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ในออเดอร์นี้นะยังมีโอกาสในการเข้าได้อีกหนึ่งแท่งแต่ก็ต้องมารอลุ้นก่อนว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านี่ไงขึ้นขึ้นไปเลยอืมทำใจหายใจคว่ำนึกว่าเน็ตหลุดแต่เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาแล้วโอ้ยตกใจหมดเลยอืมลุ้นระทึกลุ้นระทึกหน่อยลุ้นระทึกให้กับเน็ตหน่อยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลยโอ้ชนะขาดวันนี้ชนะขาดขาดแล้วมั้งโอ้ขาดเลยวันนี้โอ้เย็บยังไงก็เย็บไม่ได้แล้วขาดวันนี้โอ้อย่าบึ้งมาโอ้ นึกว่าแรงขายจะมาตอนหลังโอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยว่ะโอ้ยตกใจหมดเลยมาแลออเดอร์นี้กันดีกว่านะทำไมโปรถึงเข้าในจุดนี้อันนี้ก็เป็นออเดอร์สวนเทรนอีกแล้วนะสวนเทรนรูปแบบที่เราเข้านะตรงนี้เป็นแนวรับต่ำสุดเลยนะอ่าจากแท่งแดงนี่นะเราก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมานี่จนถึงตอนแรกไม่ได้ตีแนวออเดอร์เนี้ยคือย่อกราฟดูแล้วดูแล้วมันอ่าเกิดรูปแบบเขียวกลืนกินที่ปลายไส้อะนะนี่เนื้อไส้นะตีจากเนื้อไส้นี่แถวๆนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยววงให้เลยเนื้อไส้นี่นะเนี่ยแถวๆเนี้ยอ่าเนี่ยเนื้อไส้พวกเนี้ยก็แสดงว่าเฮ้ยตรงนี้เคยมีแรงซื้อเหมือนกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยพอกราฟลงมาปุ๊บตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันขึ้นแรงซื้อดันขึ้นแรงซื้อดันขึ้นนะนะอ่าแล้วก็มาเกิดรูปแบบอะไรเนี่ยแรงขายมันก็ส่งกราฟลงมาเนาะกราฟลงมาที่แนวเลยเนี่ยโหแรงขายลงมาชัดเจนเลยพอเป็นแรงขายลงมาชัดเจนพันนี้เมื่อกราฟมาถึงแนวแล้วกลับมาทำรูปแบบเขียวกลืนกินที่แนวอ่าเขียวกลืนกินที่แนวตอนแรกโปรเลงไอ้แท่งแดงนี่ก่อนแล้วนี่ให้มันลงมาอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ แล้วโปรว่าจะกดซะหน่อยพอจะกดปุ๊บโอ้โหเน็ตหายโอ้โหเซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะเพราะว่าราคาเนี่ยมันเปิดเหนือเส้นพวกนี้หมดแล้วราคามันเปิดเหนือเส้นพวกนี้หมดแล้วมันก็ถ้าเราได้ออเดอร์แถวๆใต้เส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ยจะก็จะเป็นจุดปลอดภัยให้กับเรานะแต่ก็เข้าไม่ได้นะแล้วก็ตอนหลังพอเน็ตมาปุ๊บก็โอ้ยยังมีโอกาสหนึ่งแท่งเพราะว่าเราก็ยังเห็นว่าแท่งแดงเนี่ยเนื้อเขาขึ้นมาปิดอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ แล้วก็อยู่เหนือไส้พวกนี้ด้วยนะก็ยังมีโอกาสเพราะราคาก็ยังเปิดอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ พอกราฟกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมี reject ตัดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า โปรเลยกดขึ้นในออเดอร์นี้ไปนะเลยเป็นรูปแบบเขียวกลืนกินที่แนวรับกดขึ้น student แม่ได้มาอีกสิบสองเหรียญจุดเจ็ดสิบห้าเอาแล้วไงเป็นไงล่ะเน็ตมีปัญหาก็ไม่ใช่อุปสรรคของเราแล้วล่ะนาทีนี้ใช่ไหมเออนี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงแม่ คิดเลยว่าจะมาตัดเน็ตเราได้เออเน็ตมาซะก่อนดีนะโอ้วิ่งไวไงวิ่งทันไปจ่ายค่าเน็ตแล้วบอกให้เขาปล่อยเน็ตมาเลยแต่เดี๋ยวอะนี่กูโม้ก่อนแล้วหนึ่งดอกเออโม้ก่อนได้เปรียบเว้ย <laughs> เอาละแม่อุ้ยเขิมเลยทีนี้ไม้ที่สองก็ยัง win ว่ะเอาอะไรไหวอะนะทีนี้โอ้ย อี จี ขึ้นเป็นเขียวกลืนกินดีวะขึ้นไปเป็นเขียวกลืนกินแม่มันลงปิดใต้แนวหลาวโอ้ยตายตายตาย อี เจ พอผือมั้งอะ อี เจ ตรงนี้โอ้นี่แนวรับเก่านะตรงโดจิตรงนี้ส่งเขียวขึ้นอ่าพอเก็บไส้เสร็จปั๊บถ้ามันลงมา reject ก็จะตามเทรนได้นะ ยู ซี นี่ก็ยังไม่ได้ความ อี เจ นี่อ้าวขึ้นไปแล้วพุ่งไปเลยโอ้ยอืมนี่ก็ยังไม่ไปไหน จี ยู ก็ไม่มีโอ้โหลงมาใกล้ทะลุแนวต้านแนวรับแล้วอ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นโอ้ไม่ขึ้น <laughs> โอ้โหลงแล้วไอ อี จี ก็ไม่ทะลุแนวหรอมั้งแลจากทรงแล้วไม่น่าจะทะลุอะไรไหวนะเออมันคงจะไม่ทะลุหรอก อี จี เนี่ยอืม ลงไหม ลงไหมล่ะ ลง ลง ไม่ลง โอ้โห อะไร อู้ ตาย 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 อี เจ นี่ก็ไปศูนย์โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ยู ซี เจ็คเกอร์ เจ็ค โอ้โห เจ็ค โอ้โห เจ็คแรงด้วย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจ็คแรง นี่แหละ สวยงาม สวยงาม beautiful เลย เยี่ยม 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 อีกสักทีดีไหมวะ อีกสักทีดีไหมวะ ไม่เอา ไม่เอา ไว้ชีวิตไว้ก่อน มันใช่ว่ะ ขึ้นไปอีกไหม <laughs> ไม่ ไม่แล้ว ไม่แล้ว โอ้สวยงาม สวยงาม เอาละ เอาละ สวยงาม ลงมา ลงมา เนื้อเทียนเปิดใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยพันนี้เราสวยงามเลยแหละ อืม นี่ลงมาแบบขาดขาดอย่างนี้ ต้องลุ้นระทึกไอ้มันเป็นพิธี นี่ไง โอ้ตายแล้วลงมาพันนี้ student ที่แลเขาจะได้ลุ้นไหมนี่ฮะ โอ้ตาย ลงพันนี้โอ้โหลงขาดขาดพันนี้ โอ้เสียดายแทน student ไม่ได้ลุ้นระทึกเลย โอ้ตายแล้ว win แล้วแล้ว <laughs> ออติโถย win ขาดขาดว่ะ win ขาดขาดนะออเดอร์นี้นะอ่ะเรามาแรกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวที่เราใช้เนี่ยจะใช้แนวนี้เลย แนวนี้แนวนี้อ่ะใช้แนวนี้นะ แนวแนวตรงนี้เลย เป็นแนวตรงนี้หนึ่งแนวใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นว่าแนวนี้จะเป็นรูปแบบ พี เอ แดงกลืนกินด้วยนะ เป็นแดงกลืนกินก็คือเป็นส่งกราฟลงอ่ะลงลงไปได้ไกลอยู่แล้วนะ ก่อนที่กราฟจะขึ้นมาในตรงนี้ใช่ไหมพอเขาขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บนี่แรงซื้อตอนแรกก็แข็งแรงนะแท่งนี้ก็ยังเป็นแข็งแรงอยู่ก็ยืนยันที่ว่าจะขึ้นต่อนะ แต่พอมาชนแนวเสร็จปุ๊บแท่งนี้ก็เป็นรูปแบบลังเลนั่นเอง หรือว่าเป็น doji นั่นเองนะ พอ doji เสร็จปุ๊บแท่งนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็โดนแรงขายกดลงมาเหมือนกัน แต่โปรไม่ได้เข้าแท่งนี้อ่ะแต่ก็ไม่เห็นแล้วปุ๊บเอ้าก็จะเป็นรูปแบบอะไรตรงนี้สามแท่งรวมกันตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบ พี เอ อีกหนึ่ง พี เอ นั่นก็คือรูปแบบ Evening Star นั่นเอง พอเป็นรูปแบบ Evening Star เกิดขึ้นที่แนวต้านนั่นเองนะ หรือว่าโซนแรงขายก็ได้นะ ราคาก็ลงมาปิดใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยในแท่งแดงนี้นะ พอราคาปิดใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เสร็จปุ๊บเราก็รอให้กราฟกลับขึ้นไปด้านบน พอกลับขึ้นไปด้านบนและมี reject โปรถึงจะกดลงในออเดอร์นี้นะแหมสวยงามเลยเป็นรูปแบบ Evening Star นะกราฟกลับขึ้นไปที่โซนแรงขายมี reject กดลงนะมันตัดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยตรงนี้ก็ win แบบขาดขาดวันนี้โอ้โหเสียใจจริงๆเลย win ขาดเกิน student ไม่ได้ระลุ้นระทึกกับโปร <laughs> โอ้ยกูโม้เลยนี่โอ้ยสามไม้ติดเลยว่ะวันนี้โอ้ยตายแล้วพอแล้วมั้งสามไม้ติดแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเอาอะไรไหวอ่ะอ่ะวันนี้ก็จบงานไปแล้ว win สามไม้ติดหน้าแม่เว้ยโอ้ยไม่ได้ลุ้นระทึกเลย win แบบขาดขาดเกือบทั้งนั้นเลยนะวันเนี้ยโอ้โหต้องเสียใจแทน student ด้วยนะวันนี้อดลุ้นระทึกกับโปรเลย <laughs> เอามามาสรุปเอาจริงๆแล้วเราก็ชนะสามไม้นะวันนี้สามไม้ทุนของเราก็เริ่มต้นที่สามสิบเหรียญมาจบที่หกสิบแป ดจุดยี่สิบห้า เหรียญนะ ก็กำไร สามสิบแปดจุดยี่สิบห้า นะอืมก็เอาแล้วนะมั้งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย แล้วนะ ก็โอเคแล้วแหละ เพราะว่านะก็ win สามไม้ติดแล้วเดี๋ยวมันจะเลิดไปมากกว่านี้ เดี๋ยวกูจะห้าวเกินไป เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มเอิดและทำเอิดแล้ว <laughs> เริ่มทำเอิดแล้ว โอเคอา student ก่อนที่เราจะจากกันไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ ส่วน student คนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดและอยากจะเทรดเหมือนโปรหรือเหมือน student ของโปรทุกๆคนน่ะ ก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิป หรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละนะเออมีตัวอย่างให้แลใต้คลิปอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะเออก็ไปสมัครกันได้ใช้แค่อีเมลอย่างเดียวนะเออแล้วก็อายุต้องมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะ ต่ำกว่านั้นเทรดไม่ได้นะ student เอาพอมีบัญชีเทรดแล้วอยากจะศึกษาต่อ แต่ไม่รู้จะติดตามตรงไหนบ้าง นอกจากช่อง YouTube ที่แลอยู่นะ ก็ยังจะมีแฟนเพจนะ TikTok นะ หรือ ไลน์ นะ ก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปด้วยนะ student แล้วก็ฝากไปติดตามช่องทางอื่นๆให้โปรกันนอกจาก Facebook เนี่ยนะเออแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กดกระดิ่งเนี่ยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มันๆลุ้นระทึกของโปรนะ โอเคไหมแม่พอติดตามโปรแล้วแหมอยากจะเรียนกับโปรให้มันถูกกิจจลักษณะอนามัย <laughs> โอ้ เออ นั่นแหละ เอออยากจะเข้าออเดอร์แบบแบบว่าเฉียบขาดเฉียบขาดเลย อยากจะเทรดเหมือนโปรด้วยนะ หรือเหมือนกับ student ของโปรนี่โปรขอแนะนำเลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะ ที่อยู่รายละเอียดใต้คลิปนะ ไลน์ Official Bear Trader หรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละ สแกนมาได้สแกนแล้วก็มาสอบถาม โอเคไหม student ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างในการเข้าเรียนนะ ย้ำนะเป็นคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไข โอเค Please stand up Thank you student see you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึกๆ Yeah.